สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ มื้อนี้ช่องพริกไทยดำ Channel จะมารายงานผลการแข่งขันแบดมินตันรายการลีนิง ChinaMaster2024 รายการระดับ World Tour Super 750 ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 1,150,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 40,250,000 บาท แข่งขันที่เมืองเซินเจิ้น ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 แข่งขันในรอบ 2 ครับ ซึ่งมื้อนี้นักกีฬาไทยก็แข่งขัน 4 รายการครับ ก็คือ คู่ผสม 1 รายการ แล้วก็ชายเดี่ยว 1 รายการ แล้วก็หญิงเดี่ยว 2 รายการครับ เริ่มจากประเภทคู่ผสมครับ เอ็ม สุภัคจอมเกาะ จับคู่กับปอปอ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย ซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับที่ 171 ของโลกครับ ก็พบกับนักแบดมินตันจากไต้หวันครับ หยางโปซวน จับคู่กับวูหลิงฟาง คู่มือวางอันดับ 8 ของรายการ และก็เป็นคู่มือวางอันดับที่ 14 ของโลกครับ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าคู่ของไต้หวันเอาชนะไปได้ 2-1 เกมครับ ด้วยสกอร์ 21-23 21-12 แล้วก็ 21-18 ครับ ทำให้คู่ของเอ็มกับปอปอก็ตกรอบ 2 ไปอย่างน่าเสียดายครับ คู่ต่อมาครับ ชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 5 ของรายการ และก็เป็นมือวางอันดับ 5 ของโลกครับ พบกับหวังซื่อเว่ย มือวางอันดับ 25 ของโลกจากไต้หวันครับ กับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่า วิวสามารถเอาชนะได้ไป 2-0 เกมครับ ด้วยสกอร์ 21-16 แล้วก็ 21-17 ครับ กะวิวก็สามารถเข้าไปในรอบ 8 คนสุดท้ายครับ ไปพบมือหนึ่งของโลกครับ จากจีนในวันพรุ่งนี้ครับ คู่ต่อมาครับ หญิงเดี่ยวรอบ 2 มิว พรปวีร์ ช่อชูวงศ์ มือวางอันดับที่ 16 ของโลกครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับมื้อนี้ เอาชนะหลินเซียงตี้ มือวางอันดับ 40 ของโลกจากไต้หวันไป 2-0 เกมครับ ด้วยสกอร์ 21-17 แล้วก็ 21-9 ครับ ผ่านเข้าไปรอบ 8 คนสุดท้าย ไปพบกับนักแบดมินตันจากจีนครับ ชื่อว่าเกาฟางจีครับ มื้ออื่นในรอบ 8 คนสุดท้ายครับ คู่ต่อมาครับ ซึ่งเป็นคู่สุดท้ายของนักกีฬาไทยมื้อนี้ครับ เมษาย สุพนิดา เกตุทอง เป็นมือวางอันดับ 10 ของโลกและก็เป็นมือวางอันดับ 8 ของรายการครับ พบกับนักแบดมินตันจากอินเดียครับ มาริกาบันโสด ผลปรากฏว่า เมซ่ายครับโชว์ฟอร์มดีๆก็เอาชนะไปได้2-0 เกมครับด้วยสกอร์ 21-9 แล้วก็ 21-9 ครับ เข้าไปพบกับ โยจิมินจากสิงคโปร์ครับมืออื่นครับ ถ้ามืออื่นมิวกับเมซายสามารถเอาชนะได้นี่ กะรอบรองชนะเลิศก็ได้ต้องมาเจอกันครับ ซึ่ง ทั้งมิวทั้งเมซายนี่มีโอกาสได้ไป World Tour Final ครับ ก็เลย ต้อง ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ผู้ใด สามารถเข้ารอบลึกได้กว่ากันก็ มีโอกาสได้เข้าแล้วครับ มืออื่นคนใดแพ้คนนั้นก็บ่ได้ไปครับ ถ้าชนะทั้งสองก็ต้องมาตัดเชือกกันเองในรอบรองชนะเลิศนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ได้ไป World Tour Final สำหรับวิว กุลวุฒินี่ได้เข้าไปรอบ World Tour Final แน่นอนแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็รายงานผลการแข่งขันแค่นี้นะครับ มื้ออื่นก็ ฝากติดตามเนี่ยนะครับก็สินำมารายงานให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบรับรู้คือเก่าแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ